อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการล้างโซ่แบบบ้านๆนะครับ ว่าผมใช้วิธีอะไรล้างโซ่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพมันก่อน ตอนนี้ที่เห็นเนี่ย อันนี้คือสภาพที่วิ่งมาประมาณ ห้าร้อยโลเอง แต่วิ่งหน้าฝนฮะทำใจฮะ มันดีดเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพโซ่ก่อน อันนี้คือสภาพโซ่ที่วิ่งมาห้าร้อยโลนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีคราบขาวๆติดดำๆ เริ่มมีขี้โคลนติดแล้วนะครับ ก็เริ่มจระบีขาวเริ่มหายแล้ว อันนี้เราก็ต้องเริ่มฉีดใหม่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการฉีดใหม่เนี่ย เราควรล้างมันก่อน เพื่อให้มันเป็นประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ โซ่เราก็ควรดูแลหน่อย ทำทุกห้าร้อยโลหรือหกร้อยโล เจ็ดร้อยโลก็ได้ครับ แต่ว่าไม่ควรเกินนั้น โซ่เส้นหนึ่งแพงครับ ดูแลรักษากันดีๆนะ ไม่เหมือนโซ่รถเล็กสมัยก่อนพวกเราเส้นละไม่กี่ร้อย ไอ้นี่เส้นละเป็น สองพัน สามพัน นะฮะ เราก็ดูแลกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่วันนี้เราจะใช้นะครับ อ่ะ อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ ก็คือเครื่องมือชิ้นแรกที่เราจะใช้กันวันนี้ก็คือหนึ่งคือหกเหลี่ยมครับผม หกเหลี่ยมหนึ่งอัน เพื่อที่จะทำการถอดเจ้าตัวบังโซ่ตัวนี้นะครับ บังโซ่ตัวนี้ เราต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับ อ่ะ ตัวต่อมา ตัวต่อมาจะเป็นน้ำยาล้างเนาะ น้ำยาล้าง น้ำยาล้างเนี่ยมีหลายตัวนะครับ ผมเนี่ยใช้น้ำยาล้างตัวนี้ อืม นี่ ทุกคนอาจจะงงมันคืออะไร มันคือน้ำมันดีเซลครับ ดีเซลที่เติมรถกระบะเราเนี่ยนะครับ ไปซื้อตามปั๊มน้ำมันครับ เอาแกลลอนน้ำมันเครื่องไป ขอซื้อเขาห้าสิบบาทหกสิบบาท ได้มาใช้กันยาวๆเลยครับ ประหยัดดี ล้างดีด้วยนะครับ ล้างสะอาดมากนะครับ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งนะ ผมก็ใช้นะ แต่นี่คือใช้หลัก แต่อีกตัวหนึ่งคือใช้แบบว่าลองเอามาใช้ดู แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ใช้ดีนะครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคืออันนี้ Sonic Engine Cleaner นะครับผม ตัวนี้ใช้ดีครับ เร็ว แล้วก็ประหยัดเวลานะฮะ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีเทคนิคการใช้คือฉีดไว้ เห็นไหมครับ เขาบอกให้ฉีดไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที บางคนฉีดแล้วขัดเลย มันจะออก มันจะไม่ค่อยออกครับ ลองฉีดทิ้งไว้สักห้านาที แล้วกลับมาขัด โอ้ ออกเร็วเลยครับ ออกดีเลย ออกสะอาดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ดีครับ ใช้ได้ตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมมาใช้ตัวนี้แทน มาใช้ดีเซลแทน มาใช้ดีเซลแทนนะครับ เพราะว่าประหยัดดีครับ อันนี้มันกระป๋องละประมาณ ถ้าซื้อตามห้างร้อยยี่สิบครับ แต่ถ้าไปซื้อของถมก็จะประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็อันเนี้ย อันนี้โอเคกว่า อันนี้มันถูกกว่าครับ ใช้ได้นานกว่า อ่ะ โอเค อันนี้คือการล้างนะครับ ชุดการล้างก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูการหล่อลื่นครับ ว่าการหล่อลื่นมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ อย่างแรกครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมใช้ประจำครับ จาระบีขาว ครับผมของบอนนี่ครับ อันนี้ก็ ซื้อตามห้างก็ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าไปซื้อ ของถมหรือร้านที่ไม่ขายส่งก็จะประมาณเก้าสิบบาทป๋องใหญ่นะครับ ครับผม อ่า นี่คือชุดหล่อลื่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ไม่ได้หยิบมาให้ดู มันก็คือน้ำมันเฟืองท้ายรถยนต์ครับ เบอร์ร้อยสี่สิบ อันนี้เอาไว้ทาโซ่ ไว้ทาโซ่ได้ครับ ดีนะครับ ผมบอกเลยว่าดีมาก ผมใช้ประจำ โซ่ยังเนียน แต่จาระบีขาวเนี่ย ผมจะมาใช้ช่วงหน้าฝน เพราะว่าหน้าฝนมันน้ำมันกระเด็นเยอะ แล้วจาระบีขาวเนี่ย ของไอ้เจ้าบอนนี่เนี่ย มันกันน้ำบ้าง อ่า มันทำให้น้ำไม่ค่อยเกาะโซ่ แล้วก็ทำให้ไม่ค่อยเป็นสนิมนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง วันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลย เมื่อวาน พอดีเมื่อวานไปเที่ยวงานออโต้ซาลอน แล้วไปได้มานะครับ ก็จะลองใช้ดูของ yamalube นะครับ บอกว่าเป็นจาระบีเหมือนกัน เป็นจาระบีหล่อลื่นโซ่สเตอร์นะครับ ก็เหมือนกับตัวนี้แหละ เหมือนกับตัวนี้แหละ แต่ว่าอันนี้เป็นของ yamaha นะครับ แต่มันใช้ชื่อแบรนด์ yamalube นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาลองทำกันนะครับ ว่ามันมีประสิทธิภาพวันไหน วันนี้ผมจะได้ใช้อันนี้แหละ จะทดสอบดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ yamalube เนี่ยเขา เขาใช้บริษัท อ่า ทีบอนนะครับผม ทีบอนคือพวกสารหล่อลื่นที่เราคงรู้จักกันนะครับ เป็นผู้นำเข้านะครับ นะครับ แต่ใช้แบรนด์ yamalube นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า นะครับ มาต่อกันนะครับ ก็อันนี้เราใช้หกเหลี่ยมครับ เบอร์ห้านะครับ ขัน ขันหกเหลี่ยมอันนี้ออกมาก่อนนะครับ โอเค แล้วเราใช้ได้ไป อ่า เราไขออกมา อึ๊บ มันจะแน่นหน่อย ผมไขไม่แน่นมาก นะครับ โอเค ออกมาแล้ว จากนั้นเราก็ดึงตัวบังโซ่ออกได้เลยครับ นี่ ดึงปุ๊บ ปึ๊บ ออกมาเลย ปึ๊บ เรียบร้อย เก็บไว้ก่อนนะครับ แยก แยกไว้ก่อน อันนี้คือสภาพโซ่หลังจากที่ถอดบังโซ่แล้วนะฮะ มันก็จะง่ายต่อ ง่ายต่อการ ทำความสะอาดนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะ ทำความสะอาดง่ายนะครับ หลังจากนั้นครับ ไม่ยากครับผม เราต้องใช้น้ำมันดีเซลครับ ฉีดไปให้ทั่วเลยครับ พรมไปให้ทั่วเลย แต่ระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนจานเบรกหลังข้างในนี้นะฮะ ถ้าโดนปั๊บ อื้อหือ เบรกทีนี่ไม่อยู่เลยครับ ลื่นปึ๊ด แต่ว่าเบรกไปสักพักนึงมันก็หายครับ แต่ว่าอันตรายครับ ถ้าใครโดนตั้งแต่แรกนะฮะ ฉีดน้ำก็ไม่ค่อยออกครับผม ก็ระวังแล้วกันนะ อย่าให้โดนเบรกหลังนะครับ และที่สำคัญครับ เรามีอุปกรณ์ช่วยครับ อืม อุปกรณ์ช่วยเรา คืออันนี้ นี่ครับ นี่คืออุปกรณ์ช่วยเรา แวบ มันคือแปรงขัดโซ่ครับ เป็นแปรงขัดโซ่ที่ผม ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองครับผม มันก็คือแปรงขัดโซ่ดีๆเนี่ยแหละครับ ใช้ใช้ดีครับ ก็คือผมไปช่างซ่อมคอมใช่ไหม มันก็มี cable tie เยอะ ผมก็เลยเอาแปรงสีฟันครับ มารัดกับ cable tie ให้เป็นเหมือนแปรงที่เขาขัดโซ่กันสองสามร้อยถึงสองร้อยอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ใช้อย่างนี้ได้ ใช้ดีครับ ประหยัดดีครับ ไม่เกินสามสิบบาท หรือถ้าเก่าๆแล้วก็ไม่เสียตังค์เลยครับ สบายดี อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างโซ่กัน เริ่มแรกเลยครับ ฉีดดีเซลไปก่อนเลย นี่ฮะ ตั้งแล้วก็ฉีดฉีดไปเลย อ่า ฉีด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 นี่ฉีด อ่า ฉีดตามโซ่อะไรพวกนี้ครับ ฉีด เห็นไหมเอ่ย อ่า เนี่ย ฉีดฉีดฉีด ฉีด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  อ่า แล้วพอครบแล้วเราก็หมุน อ่า แล้วก็ฉีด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  อ่า ฉีดไปก่อนนะครับ เอาให้ทั่วๆโซ่ก่อน ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ไม่เปลืองครับ แพง ไม่ ไม่แพงครับ ถูกมาก ครับผม อ่า ฉีดไปให้ทั่วๆครับอ่ะ เรากลับมาแล้วครับ นี่คือหลังจากที่ผมฉีดน้ำมันทั่วโซ่แล้วนะฮะ เห็นไหมมันหยดติ้ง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 แล้วนะครับ หลังจากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เราก็เอาแปรงสีฟันเราครับ มาฉีดดีเซลเข้าไปอีกหน่อย เพื่อช่วยนะฮะ อ่า อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ก็ทำการเลยครับ ขัด จะขัดช่วงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะขัดช่วงนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำการขัดปกตินะครับ ขัด ถ้าผมขัดช่วงนี้นะ จะทำทำให้ดูนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะทำขัดจากข้างล่างนี้นะครับ แต่อันนี้มันมืด ผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ทำตรงนี้ให้ดู แต่จริงๆผมทำข้างล่างนะ ผมทำข้างล่างนะ อ่า ก็คือขัดเนี่ย เราก็เสียบเข้าไปเลยครับ เนี่ย เสียบแล้วก็ขัด ขัดอย่างนี้เลย ขัดไปเลยครับ ขัดไปสักสักพักครับ เอาให้ทั่วๆโซ่นะครับ ขัดด้านนี้เสร็จปั๊บก็ขัดด้านนี้ต่อ อ่า ขัดสองฝั่งนะครับ ขัดด้านบนกับด้านล่างนี่ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะเริ่มออกแล้ว เห็นไหม นี่แค่แป๊บเดียวนะเนี่ย ขนาดผมทิ้งไว้แป๊บเดียวนะครับ เห็นไหม มันจะเริ่มออกแล้ว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ให้ทั่วโซ่เลยครับ ขัดให้ทั่วทั้งเส้นเลยครับ ครับผม สนิมสนิมออกหมดนะ ผมลองมาหมดแล้วครับ อ่า อ่ะ โอเค แต่ถ้าสนิมเยอะๆ อ่า อันนั้นก็ต้องขัดกันยาวหน่อย หรือใช้แปรงที่มันขนแข็งๆนะฮะ แต่ของผมโซ่ผมเนี่ยมันไม่มีสนิม เห็นไหม นะทำบ่อยครับ มันก็เลยไม่ค่อยมี บางคนนี่อาจจะมีสนิมเยอะได้ แต่ถ้าไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ก็ใช้แปรงที่มันขนแข็งๆหน่อยนะฮะ แต่ไม่แนะนำแปรงลวดสักเท่าไหร่ ถ้าแปรงลวดนะครับ ให้ขัดเฉพาะข้างนอกเนี่ย แต่ถ้ามาขัดอย่างเงี้ย มันจะโดนโอริงครับ และโอริงจะขาดครับ ปัญหามันก็จะมาครับผม อ่า จากนั้นเราก็ขัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขัดก่อน แล้วเดี๋ยวผมอัดให้ดูตอนขัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เรากลับมาแล้วนะครับ นี่คือสภาพโซ่หลังที่ผมขัดแล้ว มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ขอโทษนะครับผม อันนี้คือสภาพโซ่ที่ผมขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้ล้างนะครับ วิธีการล้างของเราคือ เอาน้ำเปล่าเลยครับ ฉีดน้ำประปาบ้านเราเนี่ยนะครับ ฉีดให้ทั่วฮะ ทุกข้อ ทุก ทุกซอกทุกมุมที่เราขัดไปนะ แล้วมันก็จะใสกิ้งเลยครับ อันนี้ผมพูดเลย เดี๋ยวผมไปทำการฉีดแล้วเอามาให้ดูนะครับ อ่า สักครู่ครับผม อ่ะ กลับมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเอาสายยางฉีดน้ำกัน เดี๋ยวสังเกตที่โซ่นะครับ เดี๋ยวเอาน้ำแรงๆฉีดไปเลยครับผม อืม เห็นไหมเอ่ย อืม นะเราก็ฉีดล้างล้อไปด้วยครับผม นะ <coughs> ล้างล้อล้างไอ้พวกที่เราล้างน้ำมันก็เนี่ยนะครับ เราก็ฉีดทีเดียวเลย อืม โทษครับ อ่า เนี่ย เห็นไหมเอ่ย อ่า แล้วก็หมุน อ่า แล้วก็ฉีด อ่า ไม่ต้องน้ำแรงอะไรก็ได้นะครับ น้ำประปาบ้านเราเนี่ยครับ ก็ฉีดได้ครับ ออกเหมือนกันครับ เนี่ยครับ สะอาดเชียว เหมือนได้โซ่ใหม่จากศูนย์มาเส้นหนึ่งเลย อืม อ่ะ เมื่อ เมื่อเรารู้สึกว่าพอแล้วเราก็พอนะครับ แล้วก็ปิด ปิดน้ำแล้วนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้แห้งครับ ก็คือใช้ผ้าเช็ดเอานะฮะ หรือว่าติดเครื่องแล้วไปวิ่งสัก สักรอบสองรอบอะไรเงี้ย หรือถ้าให้ดีก็เอาผ้าเช็ดให้แห้งก่อนครับ แล้วก็เอาไปวิ่งครับผม อ่ะ โอเคครับ อ่าเอานะครับ นี่คือภาพชัดๆนะฮะ หลังจากล้างโซ่เรียบร้อยแล้ว โซ่เราก็จะสะอาด นะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ อืม นี่ มีคนบอกว่า เออ ใช้ดีเซลแล้ว O-ring จะขาดไหม จะกัด O-ring ไหม ผมใช้ดีเซลล้างโซ่มา นานมากครับ ตั้งแต่ออกรถมาใหม่ๆเลย จนมีพักหนึ่งผมไปใช้โซเน็ก นะ แล้วก็กลับมาใช้ดีเซลใหม่นี่ครับ นี่คือสภาพ O-ring นะครับ ยังอยู่ดีครับ ทุกอันครับ มีครบทุกอันครับผม แล้วก็ไม่บวมไม่อะไรด้วยนะฮะ ก็คือนี่วิ่งมาประมาณ หมื่นห้าพัน โลครับ ปีห้าร้อยโล หมื่นห้าพัน ก็จะเข้าเช็คระยะแล้ว ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมเลยเชื่อมั่นว่าเออดีเซลคงไม่เป็นอะไรหรอก นะครับผม แล้วก็ล้างได้สะอาดแล้วก็ถูกตังค์เราด้วยครับ นะฮะ นี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวจากนั้นเราไปใช้ผ้าเช็ดกันครับผม ผ้าเช็ดก็คือเช็ดปกติเลยครับ อ่า เอาผ้ามาผืนหนึ่ง นะครับ อ่า ผ้ามาผืนหนึ่ง เราทำการลูบไปที่โซ่ครับเนี่ยครับ เช็ดปกติไปเลย ทั้งจนกว่าจะแห้งทั้งเส้นนะครับ อืม แล้วก็เช็ดไป อืม เช็ดไปเรื่อยๆครับ อ่ะ เปลี่ยนมุมผ้ามั่งอะไรมั่งนะครับ อืม อืม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ทำการเช็ดไปให้หมดครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูที่การหล่อลื่นกันครับผมว่าหล่อลื่นเราทำยังไงกันบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่คือสภาพโซ่ที่แห้งสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผม นะ ก็จะแห้งทุกข้อนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องเอา น้ำมันที่เราจะหล่อลื่นโซ่นะครับ มาทำการฉีดลงบนโซ่นะครับ อ่า วิธีการฉีดนะฮะ มันจะมีหลายแบบครับ หลาย คือจากการศึกษามา ใน YouTube หรือว่าในทุกที่จะมีคนบางคนเขาจะฉีดด้านนอก ด้านนอกคือนี่ครับ ฉีดตรงไปตรงนี้เลย กับอีกส่วนหนึ่งเขาจะฉีด ไปด้านล่างอย่างนี้นะครับ เนี่ยด้านล่างคือด้านนี้นะครับ นะฮะ ซึ่งผมก็จากที่ผมใช้ดูทั้งสองแบบ ผมว่าก็ดี ดีทั้งสองแบบครับ ฉีดหล่อลื่นเหมือนกันครับผม นะฮะ ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วกันครับ ใครฉีดด้านนอกก็ฉีดด้านนอก ใครจะฉีดด้านใน ก็ฉีดด้านในนะครับ นะฮะ นะครับ ก็ฉีดให้ครบทุกด้านครับ ถ้าถ้าให้ดีก็ฉีดด้านนอกด้วย ฉีดด้านในด้วยก็ดีครับ ไม่ถ้าไม่กลัวเปลืองนะ ก็ฉีดด้านนอกด้วยด้านในด้วย ก็จะทำให้มันครบเหมือนทั้งเส้นนะครับ นะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะไปไปไปวิธีการฉีดนะครับ แล้วก็หยิบกระป๋องสเปรย์ขึ้นมานะครับเขย่าก่อน เขย่าให้ได้ที่นะครับสักสักพักหนึ่งครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็นี่คือหัวฉีดนะครับ จับลงไปแล้วก็ฉีดไปที่ตัวโซ่เลยครับ นี่นะครับ ฉีดอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า จากนั้นเราก็หมุนไปเรื่อยๆครับผม อ่า นี่ผมฉีดไปนิดนึงแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ มันน้ำมันมันจะมาเกาะที่ตัวโซ่อย่างนี้แหละ วิธีการฉีดนะครับ ก็คือฉีดนิดเดียวครับ ฉีดเบาๆนะครับ ฉีดแบบประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะ ฉีดแค่นี้พอนะครับ ฉีดไปให้ทั่วโซ่นะครับ เนี่ยครับ ฉีดแค่นี้จริงๆ แค่นี้นะครับ ฉีดแค่นี้ก็พอละ อันนี้ที่ด้านหน้าโซ่ครับ แล้วก็ฉีดพยายามให้โดนหน้าหน้าโซ่ด้วย มันจะได้เป็นน้ำมันเกาะไม่ให้เป็นสนิมนะครับ ฉีดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ให้ทั่วทั้งเส้นครับผม นะฮะ ฉีดอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม ให้ทั่วทั้งทั้งเส้นนะครับ อ่า แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเรียบร้อยครับว่าเป็นยังไง อ่ะ เรามาต่อกันนะครับ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราฉีดโซ่ครบทั้งเส้นนะฮะ สภาพโซ่ก็จะเป็นประมาณนี้ จากที่ผมสังเกตการใช้ yamalube ตัวเนี้ยนะครับ ตัวตัวนี้นะฮะ เนี่ยนะ รู้สึกว่าสเปรย์นะครับ จะเป็นเนื้อจาระบีสีเหลืองๆนะครับผม แล้วก็เกาะไปทั่วโซ่นะฮะ ซึมเร็วมากครับเมื่อกี้นี้เห็นตอนจังหวะฉีดปั๊บซึมปึ๊ดเข้าไปเลยนะฮะ ก็ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวลองฉีดให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งนะฮะ สังเกตนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะซึมปุ๊บซึมเข้าไปเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ทำได้ดีครับผม ก็ ลองใช้ดูครับ แล้ววันนี้ลองสัมผัสดูเมื่อกี้นี้พอดีจาระบีโดนมือ เหนียวครับ เหนียวถือว่าเหนียวกำลังดี อาจเลยน่าจะทำเป็นที่เขาบอกครับว่าไม่ไม่ค่อยกระเด็นมากนะครับ ตัวนี้ดูจากคู่มือนะครับ ก็น่าจะใช้ดีครับ เดี๋ยวสักวิ่งไปสักห้าร้อยโลทำมาทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมมาบอกนะครับว่า อ่า มาบอกใต้คลิปเนี้ยนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ การใช้งาน ผ่านไปแล้วห้าร้อยโลโอเค วิ่งดีไหมอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีครับ นี่ก็วันนี้ก็คือเสร็จสิ้นขั้นตอนการล้างโซ่นะครับ อ่ะกล้องไม่โฟกัส อ่ะโฟกัสละ นี่คือเสร็จสิ้นการขั้นตอนการล้างโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือแค่เอาบังโคลนใส่ขันน็อต ก็เรียบร้อยแล้วครับผม นี่โซ่ทั้งเส้นครับ สภาพโซ่ทั้งเส้นที่ หล่อลื่นจาระบีเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะสะอาดวิ่งอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว อีกห้าร้อยโลก็มาทำใหม่อย่างเงี้ยนะครับผม ผมก็ทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยทำมันจะหมื่นห้าพันโลแล้วก็ ก็ยังไม่ได้ตั้งโซ่ไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนเจ็ดพัน ช่างศูนย์เขาตั้งให้ก็เออก็ตั้งก็ตั้งไป แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ตั้งครับผม ก็ ตั้งโซ่มาก็ครั้งเดียวครับ ก็ยังใช้ได้เรื่อยๆครับ กะว่าเส้นนี้อาจจะอยู่ยาวกว่านี้ครับ น่าจะเกิน สองหมื่น จากที่ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมเอา ถ้าอยากคุยอะไรก็ ใต้คลิปนี้หรือใน Facebook ผม เดี๋ยวผมเอา Facebook ผมโพสต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับผม ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ